เพื่อนๆครับ หลังจากที่ผมไปทดลองว่า Marja มันทำอะไรได้ ผมค่อนข้างจะ ตกใจกับสิ่งที่ผมค้นพบนะครับว่า มันเกินไปไหม แล้วมันบั๊กหรือเปล่า นะครับ skill ที่ผมมีปัญหาเลยก็คือ skill สองของมัน skill เชื่อมตูดนะครับ เรามาดูกันคร่าวๆมันทำอะไรได้นะสำหรับ skill นี้ เริ่มจาก skill ติดตัวที่ skill นี้จะให้ก็คือ การโจมตีของเราเนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยการโจมตีที่จะเป็นความเสียหายเวทแทน ซึ่งสเกลก็ประมาณนี้เลย แล้วก็จะทำให้ศัตรูวิ่งช้าลงด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็จะเลี้ยง stack ค้างคาวของเราได้นะครับ ไอ้ skill เนี้ย ก็ คล้ายๆ passive เก่าของ Marja นะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ปัญหาคือ ตรงที่เชื่อมเนี่ยแหละครับ คือ what the fuck เชื่อมนะครับ เป็นระยะเวลาสี่วิ ยิงเป็น skill shot นะครับ ถ้าโดนก็จะเชื่อมกับตัวตัวนั้นที่โดน creep ก็ได้ ป่า creep ป่าก็ได้ คนก็ได้นะครับ ขอแค่เป็นศัตรูกับเราก็พอ สร้างความเสียหายนะครับ ยี่สิบห้า หน่วย โอ้โห ดูเบา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังชีวิต สิบ หน่วย บวกอีกสอง โอ้โห เหมือนไม่ฟื้นฟู แต่ความส้นตีนมันอยู่ตรงนี้ ดึงพลังโจมตีและพลังเวทจากศัตรูมา แล้วมันบั๊กจริงนะครับ อ่ะ เพื่อนๆลองคิดดูนะ สี่วิ ทำทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิ เท่ากับว่าได้แปดครั้ง คือมัน stack กันได้ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะเวอร์ไปไหม หมิงยังไม่ได้เท่านี้เลยไหม อันนี้ที่เลเวลหนึ่งนะครับ แปด stack เท่ากับว่าต้องเท่าไหร่ แปด สาม ยี่สิบสี่ ได้เวทมา สองร้อยสี่สิบ จากการแบบเก็บ stack เลี้ยง stack กับ creep ก็ได้นะ ย้ำ ตีใส่ creep มันก็ติด เดี๋ยวผมแวะไปดูหมิงนะครับ หมิง buff เยอะขนาดนี้เลยไหม อันนี้จำไว้นะครับ บวกเวท สองร้อยสี่สิบ เรามาดูหมิงบวกให้เพื่อนบ้าง บวกให้เพื่อน อ่ะ เท่าไหร่ดีนะหมิง เชื่อมกับเพื่อน เพิ่มพลังโจมตี สามสิบ หน่วย พลังเวท สี่สิบห้า หน่วย ที่เลเวลหนึ่ง สี่สิบห้า นะครับ บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมให้เลยนะ มีเวท หนึ่งพัน เลย หนึ่งพัน ของ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า What the fuck อันนี้บวก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อ๋อ มันอาจจะเป็น support ตัวนี้ไม่ใช่ support ก็เลยต้องบวกได้เยอะกว่า อ่า เรามาสู่ประเด็นที่สองเลย ประเด็นที่ผมว่าแม่งไม่ใช่แล้ว แม่งมีกลิ่นนะครับ เข้ามาในเกมเลย คือข้องใจจัด ใครมันทำอะไรกับเกมนี้วะ แม่งมั่วทรงแล้ว คือแอดมิน จี เอ็ม เปรี้ยว จี เอ็ม หวานอะไรบอกผมหน่อยวะ นี่นะครับ พลังเวทผม สี่สิบเจ็ด นะ ถ้า skill มันบอกว่า ได้รับพลังเวท สามสิบ อันนี้ที่เลเวลหนึ่งนะครับ เท่ากับว่า แปด stack ควรจะเป็นเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบ อ่ะ แล้วดูผมได้เท่าไหร่ รอนะครับ stack ผมเต็ม แปด นะครับ stack ผมเต็ม แปด ผมมีเวท สี่ร้อย What the fuck เฮ้ยผมสี่ร้อยได้ไง สองร้อยสี่สิบ บวกกับ สี่สิบเจ็ด เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ เลข และ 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 และอีก ร้อยยี่สิบ มาจากไหน อยู่ดีๆก็มาเหรอ ดูพลังแฝงนะครับ ไม่ได้ใส่พลังแฝงนี่นะ ไอพลังแฝงแบบสมุดอะ ไม่มีนะครับ แล้วพลังเวทผมมาจากไหน ฮัลโหล เพื่อนๆว่ามันตลกไหมล่ะ มันโคตรมั่วทรงอะ ดู ดูพลังเวทผมขึ้น สี่ร้อยเจ็ด What the fuck มัน มัน สี่ร้อยเจ็ด ได้ไง ฮะ skill ไหนอะ มันโคตรมั่วเลย แต่ประเด็นคือนี่ครับ อ่ะ ดูนะครับ เราต้องใช้กี่เลเวล เพื่อที่จะอัพ skill สองให้ตัน ในกรณีที่เราอยากอัพสองนำ ที่เลเวลสิบเอ็ดนะครับ ที่เลเวลสิบเอ็ด เพื่อนๆจะสามารถมีพลังเวทได้ถึง โอ้โห พูดแล้วจะอึ้งนะครับ แบบไม่มีของนะครับ เพื่อนๆจะมีพลังเวทได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด และพลังโจมตีอีก หกร้อยห้าสิบ แบบฟรีๆนะครับ ขอแค่เชื่อมไปเลย แล้วเราก็ตี ดู ดูผมตี โอ้ my god มันเกินไปหรือเปล่าครับ บอกผมทีว่านี่มันบั๊ก และแก้ด้วยนะ ขอร้องเลย เกินไป skill บ้าอะไรให้เวทเป็นพันนะครับ ให้เวทเกือบ สองพัน ไม่พอ มันให้พลังโจมตีอีกอะ แล้วคือแบบ ออกลด cooldown มา แค่ออกลด cooldown มา เราก็จะสามารถเลี้ยง skill นี้ได้ด้วยนะครับ เย้ skill นี้ก็จะไม่หมดอีกต่อไป เราก็จะสามารถมีพลังเวท สองพัน อันนี้คือออก item แล้วไง พลังเวท สองพัน กับพลังโจมตีอีก โอ้โห คือมันมายังไงเนี่ย พลังโจมตีกับพลังเวทเนี่ย จากการเชื่อมนะครับ คือ แล้วถามว่าก็วิ่งหนีออกสิครับ วิ่งหนีออก โอ้โห วิ่งหนีออก skill นี้ นี่ครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ วิ่งช้าลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนไม่เยอะนะครับ แต่ว่าอะไร แต่ว่ามัน มันก็ stack เหมือนกันไง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แปดรอบ มันก็จะค่อยๆช้าลงเรื่อยๆนะ คือแค่ แค่สองวิอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่หนีไม่พ้นแล้วนะครับ เพราะตัวนี้ เพราะตัวนี้มีอะไรนะ เพราะตัวนี้มีอะไรนะ ตัวนี้ก็มีวิ่งเร็วนะครับ นี่ passive ก็ทำให้ศัตรูช้าลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือแค่สองวิแรกศัตรูช้าลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ยังได้วิ่งเร็วอีกด้วยนะ อย่าลืมนะ เราวิ่งเร็ว เราวิ่งเร็ว เฮ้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  เราวิ่งเร็ว ทำไมเราต้องวิ่งเร็วอะ ไหนว่ามันอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ที่มันบอกเราวิ่งเร็วเนี่ย เอ้า ไม่มีเหรอ นี่ไงผมเจอแล้ว เออคนเลยขึ้นที่สามสิบเนี่ย เกินไป เกินไปว่าเกินไป ก็คือ โซลิเวอร์หนึ่งโซเลเวอร์หนึ่งตัวผมก็จะวิ่ง สองตัวปะมันเกี่ยวปะ เกี่ยวปะ ขอเช็คก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอ ตอนนี้เรามีความเร็ว เคลื่อนที่อยู่ที่หกร้อยใช่ไหมเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เอา อ่าตอนนี้เรามีสี่ร้อยใช่ไหม เชื่อม ทำไม ทำไมความเร็วเคลื่อนที่เรามัน ขึ้นขึ้นลงลงวะ อ๋อเพราะว่าค้างคาวมันบินออกไปเหรอ มันนับอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้อะ แต่ที่รู้ๆคือโกงเกิน มั่วด้วยบั๊กจัด บั๊กไม่บั๊กอะ อะ บั๊กไม่บั๊กผมให้ดูเลย ขายเทมก่อนเดี๋ยวมันมีพลังเวท อ่ะเพื่อนๆว่าบั๊กไหมนะครับ พลังเวทผมสี่สิบเจ็ดเชื่อม ตาม skill เลยนะ skill บอกว่าอะไร ดึงพลังเวทศัตรูมาหนึ่งร้อยห้านะครับ ก็คือมันดึงมาจริงๆนะมันลดมันลดฝั่งศัตรูด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปให้ดูว่ามันลดจริง <laughs> คือแบบ <laughs> มันทำทำไม อ่ะ ผมเชื่อมเทนนะครับ ติ้งติ้งติ้ง พลังโจมตีเทนลดโอ้พลังโจมตีเทนเหลือศูนย์ พลังโจมตีเทนเหลือศูนย์ เหลือศูนย์ แล้วพลังเวทผมหนึ่งพัน พลังเวทผมสองพัน พลังเวทผมสองพัน พลังเวทผมสองพันส่วนเทนล่ะศูนย์ สมดุลไอเวน